สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปลาแฟมิลี่ โอเคครับพอดีว่าวันนี้ ผมจะลองเอาลูกตาลเนี่ยเอาไปขายดู ดูซิว่าจะขายได้ไหม
อย่างนี้ขายถุงเท่าไหร่
เอาเป็นประมาณ60 บาท
60 บาทก็เท่ากับถุงนี้1 กิโลป่ะ1 กิโล เราเอาลองมาขาย2 ถุงแล้วกัน ถ้าขายไม่ได้ล่ะ
ถ้าขายไม่ได้เหรอ กินเอง
<laughs> เยอะนะเนี่ย
ขายไม่ได้กินเอง
เยอะนะเนี่ย เดี๋ยวเราลองเอาไปขายในตึกก่อน
สองถุงก็2 กิโล
เอาใส่ถุงไหมหรือว่าถือแบบนี้
ใส่ถุงนี่
ใส่ถุงดูเชื่อมั่นกว่า ใส่ถุงไปถุง60 บาทนะ
ใช่60 บาท
คือจะบอกว่า จากคลิปก่อนที่เราบอกว่าโลละ55 บาทเนี่ยก็คือจากต้นนะฮะจากต้นแต่อันนี้คือ ผมไปซื้อมาจากพ่อค้าที่แถวบ้านนี่แหละใกล้ๆเขาเลยขายให้พี่60 บาท แต่เราก็ไม่ได้เอากำไรเราจะลองดูว่าจะมีคนเขากินหรือเปล่าที่นี่อ่ะ ใช่เพราะว่า มันก็ไม่ใช่ผลไม้แบบทั่วไปไง จะมีคนที่เขาอยากกินไหม ขายไม่ได้ก็
กินเอง
โอเคไปเดี๋ยวไปลองดูว่าจะได้ไหมไปลุย ไปเราไปลองขายก่อน ที่แรก ที่โต๊ะเลยที่โต๊ะที่โต๊ะ
อะ
ที่โต๊ะที่โต๊ะ ที่โต๊ะเลย เราต้องพูดจาเพราะๆนะ
เห็นมีใครซื้อเหรอ
มาลองดู สวัสดีครับ วันนี้ผมมีสินค้ามาขายมีสนใจไหม
เอาไหมครับผมลูกตาล
อุ้ยงานมันมาเป็นลูกเลย
สนใจไหมครับสนใจไหม
ขายยังไงครับ
สนใจไหมครับ
ขาย ขายยังไงขายยังไงครับ
60 บาท
ถุงละ 60 บาท1 โล
เอา หนึ่งสองสามหุ้นกันได้ไหมคนละ10 บาท
<laughs>
เอาวะเออฮะไอ้นี่ขายจริงหรือขายเล่นเนี่ย
นี่แค่ ขายจริงขายจริงนี่ขายจริงนะถุงละ60
เหรอ
บาท
อ๋อ
ไม่ซื้อไม่เป็นไรครับ
ไอ้นี่ลูกตาลนะ
ใช่ลูกตาลสด
อ๋อไว้ผ่านป้ายหน้าก่อนได้ไหม
โอเคได้ครับได้ครับโอเคผ่านไปเราไปต่อ
ป้ายหน้าเหรอ
หมูหวาน
ในตึก
เฮ้ย
ไปข้างใน
ลูกค้าเจ้าแรก ไป
น่าเจอคนซื้อนะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงสวัสดีครับ นี่พอดีมีสินค้ามาขาย
ข้าวขาย
ครับ
เนี่ยเอา
เท่าไหร่ครับ
60 บาทครับ
60 บาทครับจะซื้อนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เราไม่ต้องกินเองแล้ว
ยังไงนะ
อะไรนะ
ไอ้นี่ถึงไม่ดี
อะไร60 บาท
ปฏิบัตินะ
60 บาทนะครับ
หุย
รักมากเลย
เฮ้ย
โอ้ขอบคุณมากครับ
โอ้ย
โอ้มาก
เฮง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 เหลืออีก 1 ถุง
เฮ้ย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 
1 โลนะอันนี้1 โล
นะนะนะ
เออ
อันนี้คุยกับใครอะ
โอ้
คุยกับใครเอ่ย
ควรควรควร
คุยกับใคร
ควรควร
คุยกับใคร
ฮะ
ควร
ยายควร
โอ้ควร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 
โอ้
บอกคุยกับน้องสาวดิคุยกับ
ควรเรื่องอะไร
แล้วสาวมันสาวกันไม่
น้องสาว
อ๋อน้อง
ดิ
น้องส
สาว
โอ้
าว
โอเค
น้องสาวมันสาวเลย
ถามน้องสาวเอาลูกตาลไหม
ลูกตาลไหม
ไม่ได้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไปเล่นกันลูก
อามเราไป ไปต่อ
ใครอะ
เอาไหนประกาศขายของหน่อยเร็ว
เอาลูกตาล เอาเปล่าในกล่องให้กินเอาเปล่า
อามประกาศขายของกันสิ
ฮะ
ประกาศหน่อยสิประกาศเราต้องประกาศพวกนี้
เฮ้ยมัน <laughs>
เอาแม่ชีสนใจแม่ชีสนใจ
เฮ้ย
เฮ้ย ลูกตาลแม่ชี สนใจไหมฮะ
ถุงเท่าไหร่ลูก
ถุงละ 60ครับผม
ถุงละ 60 บาท1 กิโล
เหลือแค่ถุงเดียวครับ
นี่น้ำหนัก1 กิโลนะแม่ชี
แป๊บเดียวขายได้แล้วอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ยังไม่พอนะยังไม่พอคลิปเลย
<laughs>
อันเนี้ย
โอ้ขอบคุณครับแม่ชี
ว่ามีตังคอนนะ
นี่ไงก็เอาตอนนี้ทอนเข้าไปไงทอนเขา40
แม่งั้นไม่เอาถุงนะ
เออฮะ
เอาทอนเขา40 ขอบคุณครับ
จ้ะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ฮ่าฮ่า
เรียบร้อยเฮ้ย
แป๊บเดียวขายได้แล้วอ่ะ
เอาไงต่อดูเนี่ย
เฮ้ยถุงเฮ้ย
ให้เขา
อ๋อ
<laughs> เรียบร้อย หมดแล้ว โอ้ยแสง
แป๊บเดียวขายได้แล้วอ่ะ
เรียบร้อย สินค้าของเรา
อ๋อ
จะบอกว่าลูกตาลไปเรียบร้อยแล้วนะ
เหรอ
ขายหมดขายดีเทน้ำเทท่านะไม่ถึง5 นาทีหมดแล้ว
เหรอ
ใช่
กี่ถุง
2 ถุง
ว่าจะกลับมาซื้อซะหน่อย
โอ้เรียบร้อยแล้วหรือว่าเราจะรับมาเพิ่ม คันนี้ขาย80 <laughs> ไม่ได้ไม่ได้
80
ไม่ได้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 เอาแค่นี้พอเราทดลองดูว่ามีใครสนใจผลไม้แบบนี้เปล่าไปเข้าไหนต่อ ระหว่างที่เรากำลังจะขายของนะ มีบุคคลมาโวยวายอยู่ตรงถามที่ว่าเขาเป็นอะไร อะไรครับคุณ
เฮ้ยป้าสมเจต เป็นอะไร
เฮ้ย
กูอยู่นี่ไม่ได้เกี่ยวกับมึงห้ามเรามากิน
คุณสมเจต
กูไม่เหิมกูห้อง
โอ้โห
โอ้ย
นี่จะแจกกล้วยเท่าไหร่ นี่จะแจกกล้วยเท่าไหร่ เอางี้ เมื่อกี้สินค้าเราขายดีมากเลย
ขายไวเกิน
ขายไวมากครับเราก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวเราจะเอากล้วยนะฮะไปเป็นของสัมมนาคุณให้กับลูกค้าของเราครับนี่ฮะ ซื้อไม่พอเราแถมด้วยเป็นไง แต่มันมีเหมือนคนมีแอบเสียดายอะไรอย่างงี้เนาะเฮ้ย
เออ
เสียดายเฮ้ยแต่เราทำเพื่อลูกค้าเรา
อ่า
ครั้งหน้าเราขายอะไรเนี่ย
เขาได้ซื้อ
จะได้ขายดี อันนี้เป็นของสัมมนาคุณนะ
เออ
ไป
มา
สองหวีนะเมื่อกี้มีแม่ชี
กลับ
กับพี่นิ่มนวลโอเค
อืม
เดี๋ยวเราไปแจกกันเลย ไป แป๊บเดียว
ลอง
ไป
โอ้ มา
โอ้ ให้พี่นิ่มนวลก่อน
ฮะ
ให้พี่นิ่มนวล นี่
เห็นไหมกล้วย
อันนี้ไม่ได้ขายเดี๋ยวอันนี้ไม่ได้ขายอันนี้ไม่ได้ขาย
อะไรของวะ
อันนี้ไม่ได้ขาย
อะไรพี่โยอะไร
อันนี้เป็นของสัมมนาคุณให้กับลูกค้า
ขอบคุณนะคะ
ของแถม
ขอบคุณนะคะ
นี่
ขอบคุณนะคะ
ของแถมของแถม
ฮะ
ของแถม
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะของแถมขอบคุณเขายัง
ขอบคุณยัง โอ้โห
เน้นพูดดีๆขอบคุณค่ะ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาไปเบอร์เบอร์เบอร์ เบอร์เบอร์เบอร์อะไรวะ
ให้กินพอดีเลย
โอเคเดี๋ยวเหลือแม่ชีอีก
ค่ะได้
แม่ชีด้วยปะ
ขอบคุณนะคะ
ให้แม่ชีให้แม่ชี ของแถมของแถมให้แม่ชี ให้แม่ชีให้ไม่ขายให้แม่ชีเมื่อกี้แม่ชีซื้อไอ้นี่ไปไง
จ้ะขอบคุณค่ะ
ก็เลย ผมครับเมื่อกี้อุดหนุนก็เลยเอากล้วยมาให้
อ๋อจ้ะจ้ะ
ครับผม มีอะไรแถมอีกไหม
<laughs> ยังไม่พออีกเหรอ
มีอะไรแถมมั้ยหาแล้ว
มาเร็ว
นี่เดี๋ยวเราเรียกเข้ามาเราบอกเราแกล้งขายเขา
มาเร็วมาเร็ว
นี่ก็ลูกค้านะ
มาเร็วมาเร็ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันมากวนอะไรกูไม่รู้
ใคร
เร็วเดี๋ยวเลี้ยงขนมเร็ว มามามาเนี่ย
คุณสมจิต โอ้ผมมีสินค้ามาขายคุณสมจิตสนใจไหม
สนใจ
เอาไหม
เอาไหม
ขายเอง
เอามาเร็วมาเร็วเอาของมาขายแล้ว
เขา
กล้วยเอากล้วยไหม
ไม่มีเงิน
มีเท่าไหร่
ไม่มีให้
แจกฟรีไปเลย2 ลูกเลย
อะ
แจกฟรีเลยไม่มีตังค์แจกเลยอ้าว
ไม่กิน
เอา
เอาไม่หั่นสักสองลูก
ไม่ได้ถ้าให้ห่านเหรอ
ให้หั่นไม่มีข้าวกิน
ได้ห่านกี่ตัว
หั่นสามตัวตัวนึงพี่ยังไม่ออกมาให้
เอามาอีกลูกนึง นี่โอ้โหไม่กินครับเดี๋ยวอีกลูกนึงนี่ยอมไม่กินกล้วยครับเพื่อเอาไปให้ห่าน
กินลูกนึงอันนี้
ไปเดี๋ยวเงินก็ค่อยเก็บทีหลังได้ไม่เป็นไร
ไม่ได้ค่ะขนมไม่ได้กล้วยนี่ลูกละเท่าไหร่คะ
ให้เขาอีกลูก อย่างนี้ลูกละ7 บาทครับ
บักเอกมันขายโปรโมชั่นลูกละ2 บาท
อ่ะให้อีกลูกหนึ่งโอเค
ร้อน
ถ้ากินได้ก็กินนะ
ให้กินสักทีไหมเนี่ย ตัวก่อนนัดดีว่า
โอเคฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเนาะ
กดไลค์กดแชร์ว่าอะไรไม่รู้
ช่องหมอปลาแฟมิลี่
คุณมากดออกมาตอน
ว้า
โอ้ย
วทางนี้ดีกว่า
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง หมอปลาแฟมิลี่ด้วยนะครับผม
เดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่นะจ๊ะ
ใช่ครับ
คลิปนี้เราปรากฏว่าเราขายได้
ขายได้
ยังมีผู้คนที่เขาสนใจในเรื่องลูกตาลอ่อนอยู่
ยังไม่ถึง2 นาทีขายได้แล้วครับผม
สุดยอดแต่คิดว่าไม่คิดว่าจะไวขนาดนี้นะคิดว่ากลัวจะขายไม่ได้ โอเคครับขอบคุณมากครับ
โอเคบ๊ายบายครับผม